ากๆเลย
ค่ะ เห็นด้วยเลย
คือรวบรวมหลักการที่มันทรงพลังมากๆ มาไว้ในที่เดียวได้ครบถ้วนจริงๆ
อืม
แต่มีจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ถ้าขยี้เพิ่มอีกนิดเดียว บทความนี้จะเปลี่ยนจากดีมากเป็นแบบยอดเยี่ยมไปเลย
จุดไหนคะ
คือการเชื่อมโยงหลักการที่มันดูเป็นเหตุเป็นผลมากๆ เหล่านี้ เข้ากับอุปสรรคทางอารมณ์ที่คนเราต้องเจอในชีวิตจริงนะครับ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับ
จริงด้วย คือมันขาดมิติทางอารมณ์ไปจริง ๆ นะคะ มันเป็นกับดักที่คนเขียนงานแนวนี้ตกไปบ่อยมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
คือเรามัวแต่โฟกัสที่ how to ว่าต้องทำยังไง 1 2 3 4 จนลืมไปว่าจริง ๆ ที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้
อืม
มันไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้วิธี แต่เพราะเขากำลังต่อสู้กับความรู้สึกบางอย่างอยู่ข้างใน
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นเป๊ะๆเลย
อืม
เนื้อหาตอนนี้มันเหมือนพิมพ์เขียวที่สมบูรณ์แบบมากนะ มีขั้นตอนชัดเจน มีหลักการรองรับ แต่พออ่านแล้วมันรู้สึกแห้งๆไปหน่อย
อ๋อ
เหมือนเรากำลังคุยกับวิศวกรที่ออกแบบระบบ แต่ยังไม่ได้คุยกับนักจิตวิทยาที่เข้าใจหัวใจของคนที่จะใช้ระบบนั้นจริงๆ
ค่ะ
ทั้งที่ความจริงแล้ว การที่เราผัดวันประกันพรุ่ง มันไม่ใช่เรื่องวินัยอย่างเดียวเลย
มันคืออะไรคะ
มันคือกลไกป้องกันตัวจากความกลัวล้มเหลว ความรู้สึกว่าเป้าหมายมันใหญ่เกินไปจนท่วมท้น หรือความกังวลลึกๆ ที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะแทรกมิติทางอารมณ์เข้าไปในบทความที่มีโครงสร้างแข็งแรงแบบเนี้ยได้ยังไงให้มันดูกลมกลืน
เครื่องมือที่ช่วยรับมือกับความรู้สึกที่จับต้องได้โดยตรงเลย
อืม
ตัวอย่างแรกที่ชัดๆนะครับ คือส่วนที่พูดถึงการจัดการความเฉื่อยชา
ค่ะ
แทนที่เราจะไปนิยามการผัดวันประกันพรุ่งแบบในตำรา เราอาจจะลองเปลี่ยนไปเริ่มต้นด้วยประโยคที่สะท้อนความรู้สึกของคนอ่านแทน
เหมือนกับเปลี่ยนจากการชี้ว่าคุณกำลังผัดวันประกันพรุ่งนะ ไปเป็นการพูดว่าฉันเข้าใจความรู้สึกนี้นะ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เช่น เราอาจจะเขียนว่า เราทุกคนต่างรู้จักความรู้สึกหนักอึ้งของการผัดวันประกันพรุ่งดี ความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรบางอย่างฉุดรั้งเราไว้
อืม
มันไม่ได้เกิดจากความขี้เกียจ แต่บ่อยครั้งมันมาจากความกลัว ความกังวล หรือความรู้สึกว่าเป้าหมายนั้นมันใหญ่เกินไป
อ๋อ
แค่เปิดแบบนี้ผู้อ่านก็จะรู้สึกทันทีว่า เออใช่เลย คนเขียนเข้าใจเรา แล้วเขาก็จะเปิดใจรับวิธีแก้ปัญหาที่เราจะเสนอมากขึ้น
เห็นภาพเลยค่ะ แล้วกับเทคนิคอื่นๆล่ะคะ อย่างกฎ 2 นาที เราจะใส่เรื่องอารมณ์เข้าไปได้ยังไง
สำหรับกฎ 2 นาที เราเชื่อมโยงมันเข้ากับการเอาชนะความรู้สึกทุ่มทนได้โดยตรงเลยครับ
ยังไงคะ
ไม่ใช่แค่บอกว่าให้เริ่มทำอะไรก็ได้ 2 นาที แต่ขยายความไปเลยว่า กฎ 2 นาที ไม่ใช่แค่เทคนิคการบริหารเวลา แต่มันคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด ในการทลายกำแพงความรู้สึกท่วมท้นที่คอยขวางเราอยู่
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่างานมันใหญ่เกินไปจนไม่อยากเริ่ม ให้บอกตัวเองว่าขอแค่ 2 นาทีพอ
อ๋อ
พลังของมันคือการหลอกสมองเราให้ก้าวข้ามความกลัวในการเริ่มต้น
ถูกต้องค่ะ มันคือการลดขนาดของอุปสรรคทางความรู้สึกลงมาให้เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้
ครับ และอีกประเด็นที่สำคัญมากที่ผมอยากให้เพิ่มเป็นแกนหลักเลยก็คือ แนวคิดเรื่อง self compassion
การเมตตาต่อตนเอง
ใช่ครับ ทุกวันนี้เราอยู่ในยุคที่สอนให้เราต้องเข้มแข็ง ต้องห้ามพลาด ซึ่งมันสร้างแรงกดดันมหาศาล
จริงค่ะ
แต่การเดินทางแบบไกเซนหรือการพัฒนาวันละ 1%เนี่ย มันแปลว่าต้องมีวันที่เราทำพลาดแน่นอน
อือหือ ชอบประเด็นนี้มากเลยค่ะ เพราะหลายครั้งเป้าหมายดีๆ ต้องพังลงเพราะเราพลาดไปแค่วันเดียว แล้วก็รู้สึกว่า ใช่ พังแล้วเริ่มใหม่พรุ่งนี้ละกัน แล้วพรุ่งนี้ก็ไม่เคยมาถึง
นั่นแหละครับ การใจดีกับตัวเองน่าจะเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดเลยในการเดินทางระยะยาว
แล้วเราจะเขียนถึงมันยังไงดีคะ
เราสามารถใส่เข้าไปเลยครับว่า แทนที่จะถามตัวเองว่าทำไมเรามันแย่อย่างนี้ ให้เปลี่ยนคำถามเป็นเราได้เรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดครั้งนี้บ้าง
อ๋อ
การมี self compassion ไม่ใช่ข้ออ้างให้เราขี้เกียจนะ แต่มันคือเชื้อเพลิงที่ทำให้เราลุกขึ้นสู้ต่อได้ในวันถัดไปทำให้การเดินทางครั้งนี้มันยั่งยืน
ค่ะ มันจะเปลี่ยนบทความจากคู่มือเทคนิคให้กลายเป็นเพื่อนที่เข้าใจและพร้อมจะเดินทางไปด้วยกันกับผู้อ่านจริง
ใช่เลยครับ ซึ่งการจะสร้างความรู้สึกแบบนั้นได้ตั้งแต่แรกก็ต้องเริ่มจากบทนำที่ใช้เลยใช่ไหมครับ ใช่เลยครับ มันเชื่อมกันพอดีเป๊ะเลย
ๆ ค่ะ
คือโครงสร้างของบทความตอนนี้มันเป็นเหตุเป็นผลและแข็งแกร่งมากนะ แต่การเริ่มต้นด้วยเรื่องราวหรือปัญหาที่ผู้อ่านอินได้ทันที จะสร้างแรงดึงดูดได้ดีกว่าการเริ่มด้วยหลักการเชิงทฤษฎีเยอะเลยครับ
บทนำปัจจุบันให้ความรู้สึกเหมือนอ่านบทคัดย่องานวิจัยเลยนะคะ คือเข้าเรื่องความสม่ำเสมอ แรงจูงใจ ระบบ ทันที
ใช่ครับ
ซึ่งข้อมูลมันถูกต้องและสำคัญนะ แต่สำหรับคนที่กำลังรู้สึกท้อแท้ หมดไฟ การเจอทฤษฎีตั้งแต่ประโยคแรกอาจจะทำให้เขารู้สึกว่า โอ้โห ต้องใช้พลังงานในการอ่านเยอะเลยแฮะ
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ผมกังวล คนอ่านที่กำลังมีปัญหานี้อยู่ เขาไม่ได้กำลังมองหาเลคเชอร์เรื่องพฤติกรรมศาสตร์
เขาแค่อยากได้ทางออก
ใช่ครับ เขาแค่อยากได้ใครสักคนมาบอกว่า ผมเข้าใจปัญหานะ และนี่คือทางออกง่ายๆที่คุณเริ่มทำได้เลย
อืม
แบบทฤษฎีตรงๆเลยมันอาจจะตอบโจทย์คนอ่านบางกลุ่มที่เป็นสายวิเคราะห์หรือเปล่าคะที่แบบอยากได้เนื้อเนื้อไม่เอาน้ำ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ ซึ่งก็จริงนะว่ามีคนอ่านกลุ่มนั้นอยู่แต่ผมมองว่าสำหรับหัวข้อการพัฒนาตนเองที่มันผูกกับอารมณ์และความรู้สึกส่วนตัวสูงมาก
ค่ะ อืม
การสร้าง connection หรือความเชื่อมโยงทางอารมณ์ ให้ได้ก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
คนที่วิเคราะห์เก่งๆ ก็ยังเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกท้อแท้ได้เหมือนกัน
จริงด้วยค่ะ
การยอมรับและพูดถึงความรู้สึกนั้นก่อน ไม่ได้ทำให้เนื้อหาของเราอ่อนลงเลย ตรงกันข้าม มันทำให้เนื้อหาของเราดูเข้าถึงได้ และน่าเชื่อถือมากขึ้นด้วยซ้ำ
โอเค เคลียร์เลยค่ะ เป็นการสร้างสะพานทางอารมณ์ก่อนที่จะส่งมอบเครื่องมือทางตรรกะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราจะปรับแก้หน้าตาของบทนำแบบใหม่มันจะออกมาเป็นประมาณไหนได้บ้างคะ
เราอาจจะลองเปิดด้วยสถานการณ์ที่คนส่วนใหญ่เคยเจอจนรู้สึกจี๊ดเลยก็ได้ครับ
เช่น
เช่น เคยเป็นไหมครับ คืนวันอาทิตย์ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ คุณวางแผนทุกอย่างไว้อย่างดี ตื่นเช้ามาจะไปวิ่ง จะอ่านหนังสือ จะนั่งสมาธิ
อือหือ
แต่พอเช้าวันจันทร์มาถึง ปิดนาฬิกาปลุกกดสนูสไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้โห อันนี้โดนเต็มๆเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
มันคือกับดักของการวางแผนที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ทำงานไปแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มเลย
ใช่เลยครับ พอเราดึงผู้อ่านเข้ามาด้วยปัญหานี้ได้แล้ว เราก็ค่อยเชื่อมเข้าสู่หัวใจของบทความ
อ๋อ
ปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายคุณไม่ดีพอ หรือคุณไม่มีวินัยมากพอ แต่อยู่ที่ระบบที่เราใช้ในแต่ละวันต่างหาก
ค่ะ
และในบทความนี้เราจะมาสร้างระบบที่ขับเคลื่อนด้วยความก้าวหน้า ที่ดูเหมือนจะเล็กน้อยแค่เพียงวันละ 1%แต่มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตคุณได้
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มันเปลี่ยนจากนี่คือสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ กลายเป็นนี่คือทางออกจากปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่
ใช่ครับ มันทรงพลังกว่ากันเยอะเลย
อืม
พอเราเกี่ยวเขาเข้ามาได้ด้วยบทนำที่โดนใจ และทำให้เขาเชื่อมั่นด้วยการใส่ใจมิติทางอารมณ์แล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาให้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดกับเขา ซึ่งผมมองว่าบทความยังพูดถึงเครื่องมือชิ้นหนึ่งน้อยเกินไปหน่อย
หมายถึงเรื่องการออกแบบสภาพแวดล้อมใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ที่ตอนนี้มีพูดถึงแค่สั้นๆ เรื่องวางเสื่อโยคะไว้ในที่ที่เห็นง่าย
ใช่ครับ ประเด็นนี้มีศักยภาพที่จะเป็นหนึ่งในเสาหลักของกลยุทธ์ทั้งหมดได้เลยนะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้มันเหมือนเป็นแค่เชิงอรรถท้ายบทเท่านั้น ทั้งที่จริง ๆ แล้วสภาพแวดล้อมทั้งทางกายภาพและสังคม คือตัวกำหนดพฤติกรรมที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งเลย
จริงด้วยค่ะ การมีแค่แรงใจอย่างเดียว แต่สภาพแวดล้อมไม่เอื้อ สุดท้ายก็ไปไม่รอดอยู่ดี
แน่นอนครับ เหมือนคนที่อยากเลิกกินขนม แต่ในตู้เย็นมีแต่เค้กเต็มไปหมด
ค่ะ แล้วเราจะขยายความในส่วนนี้ให้มันแข็งแรงและจับต้องได้มากขึ้นได้ยังไงบ้างคะ
ผมเสนอให้สร้างหัวข้อย่อยขึ้นมาใหม่ให้ชัดเจนเลยครับสำหรับการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อความสำเร็จ
อืม
โดยอาจจะแบ่งเป็น 2 ส่วนย่อย คือสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสภาพแวดล้อมทางสังคม แล้วก็อัดตัวอย่างที่สร้างสรรค์และทำตามได้ง่ายเข้าไปให้เต็มที่
น่าสนใจค่ะ ลองขยายความสภาพแวดล้อมทางกายภาพให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ นอกจากเรื่องเสื่อโยคะ มีอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านั้นอีกบ้าง
มีเยอะเลยครับ เราสามารถแนะนำเทคนิคที่ลึกไปกว่าแค่ทำให้เห็นง่ายได้
ค่ะ
เช่นเรื่องของการลดแรงเสียดทานและเพิ่มแรงเสียดทาน
อ๋อ Reduce friction กับ increase friction
ใช่ครับสำหรับนิสัยที่ดี เราก็ลดแรงเสียดทาน นอกเหนือวางเสื่อโยคะ เราอาจจะแนะนำให้เตรียมชุดออกกำลังกายไว้ที่ปลายเตียงตั้งแต่คืนก่อน
อืม
หรือถ้าอยากอ่านหนังสือ ก็เอาหนังสือไปวางไว้บนหมอนเลย พอจะนอนก็ต้องหยิบมันออกก่อน ยังไงก็เห็นแน่
และเพิ่มแรงเสียดทานเหรอคะ
ๆก็สำหรับนิสัยที่ไม่ดีครับ ถ้าอยากเลิกกินขนม ก็ไม่ใช่แค่ซ่อน แต่ให้เอาไปเก็บไว้ในที่ที่หยิบยากที่สุด
<laughs> เช่น
กล่องบนสุดของตู้เก็บของที่ต้องใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปเอาอะไรแบบนั้น
โอ้โห มันคือการใช้ความขี้เกียจของมนุษย์ให้เป็นประโยชน์นั่นเอง
ใช่เลยครับทำให้การทำสิ่งที่ดีมันง่ายจนขี้เกียจจะปฏิเสธ และทำให้การทำสิ่งที่ไม่ดีมันยากจนขี้เกียจจะทำ
คนอ่านน่าจะชอบนะคะ มันดูทำได้จริงมาก
ครับ และเรายังเพิ่มเทคนิคที่สร้างแรงบันดาลใจได้ด้วยนะ
ๆ ยังไงคะ
เช่น ลองเปลี่ยนภาพพักหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ ให้เป็นภาพที่สื่อถึงเป้าหมายสูงสุดของคุณสิ เช่น ภาพบ้านในฝัน หรือประเทศที่อยากไปอยู่
อ๋อ
เพื่อให้รางวัลปลายทางอยู่ในสายตาเสมอ ไม่ใช่แค่ขั้นตอนที่ต้องทำในแต่ละวัน มันช่วยเตือนเราว่าเรากำลังทำสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ไปเพื่ออะไร
สุดยอดเลยค่ะ แล้วในส่วนของสภาพแวดล้อมทางสังคมล่ะคะ อันนี้น่าจะขยายความได้เยอะเลย
แน่นอนครับ เราขยายจากแนวคิดที่ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดได้เลย
อือหือ
เน้นย้ำว่าการสร้างสภาพแวดล้อมพลังบวกไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งของ แต่รวมถึงผู้คนรอบตัวด้วย พลังของการเอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆ คนที่มีนิสัยที่เราอยากมีอ่ะ มันมหาศาลมากนะ
มันเหมือนกับแนวคิดเรื่อง Mastermind Group เลยนะคะ ที่ว่าความสำเร็จของเราผูกอยู่กับคนที่รายล้อมเรา
ใช่เลยครับ และเราสามารถให้คำแนะนำที่เป็นรูปธรรมได้ด้วย เช่น แนะนำให้หา accountability partner
คู่หูที่คอยเช็คความคืบหน้ากันและกัน
ครับ หรืออาจจะแนะนำเครื่องมือสมัยใหม่ อย่างแอปที่ให้เราแชร์ความก้าวหน้ากับเพื่อนๆได้ เพื่อสร้างแรงผลักดันและกำลังใจให้กัน
เยี่ยมเลยค่ะ เห็นภาพชัดเจนเลยว่า ถ้าปรับตามนี้ทั้งหมด บทความนี้จะไม่ได้เป็นแค่คู่มือ แต่จะเป็นเหมือนโค้ชส่วนตัวเลย
นั่นคือเป้าหมายเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเพื่อให้คุณผู้ฟังเห็นภาพรวมชัดเจนอีกครั้งนะคะสำหรับการพูดคุยในวันนี้ เราได้ข้อเสนอแนะหลักๆ 3 ประการ
ครับ
เพื่อต่อยอดบทความกลยุทธ์การพัฒนาตนเองแบบก้าวหน้าให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ข้อแรกคือการเติมมิติทางอารมณ์เข้าไปในทุกส่วนของบทความครับ พูดถึงความกลัว ความรู้สึกท่วมท้น และเน้นย้ำเรื่องการใจดีกับตัวเอง หรือ self compassion
เพื่อเปลี่ยนบทความจากคู่มือเชิงเทคนิค ให้เป็นเพื่อนที่เข้าใจและพร้อมจะเดินทางไปกับผู้อ่าน
ใช่ครับ
ข้อที่ 2 คือการปรับโครงสร้างของบทนำใหม่ทั้งหมด ให้เริ่มต้นด้วยปัญหาหรือสถานการณ์ที่ผู้อ่านรู้สึกเชื่อมโยงได้ทันที
เพื่อสร้างแรงดึงดูดตั้งแต่แรก และทำให้เนื้อหาทั้งหมดกลายเป็นคำตอบที่พวกเขากำลังมองหาอยู่
และข้อสุดท้ายล่ะคะ
เป็นสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคม พร้อมให้ตัวอย่างและเทคนิคที่สร้างสรรค์ และนำไปใช้ได้จริง
เพื่อให้ผู้อ่านเห็นว่านี่คือหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ยั่งยืน
ครับผม
เราหวังว่าข้อเสนอแนะเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะคะ และเราก็อยากจะเห็นผลงานฉบับปรับปรุงอีกครั้งในอนาคตมาก ๆ เลยค่ะ เชื่อว่ามันจะกลายเป็นบทความที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอน